สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้แอดมินเกมจะมาแนะนำวิธีการแกะกล่องเคสคอมพิวเตอร์นะ เพื่อนๆถามกันมาว่าเคสมันแน่นแพ็คกันเป็นหนาเลยแกะออกยาก วันนี้เราจะมีวิธีการเอาตัวเคสออกจากกล่อง วิธีการเอาออกง่ายๆ ให้เพื่อนๆมาได้ดูกันนะครับ มาขั้นแรกเราก็ทำการ กัดเอาคัตเตอร์เนี่ยกรีดเทปด้านรอบนอกของตัวเคสเนี่ยตัวกล่องเนี่ยให้ขาดให้หมดนะครับ แล้วก็เปิดออกมา เราก็จะเห็นตัวเครื่องอยู่ด้านในตัวเครื่องอยู่ด้านใน หลังจากนั้นเราจะไม่ทำการดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราจะไม่ดึงอย่างนี้นะ เพราะว่ากล่องอ่ะมันแน่นมาก เราจะใช้วิธีแบบนี้นะ เราจะนอนตะแคงตัวกล่องนะครับ แล้วก็ คว่ำมันลงมาแบบนี้ หลังจากนั้นนะเพื่อนๆดูวิธีการง่ายๆเลยคือยกมันขึ้นมาเฉยๆ ถ้ามันติด กดลงไปหน่อย เขย่าก็ได้นิดนึง แต่ว่าไม่แนะนำให้เขย่าแรง ให้แค่ ให้มันขยับขยับนิดนึงนะครับ แล้วมันก็จะได้หลุดออกมาแบบนี้ คราวนี้เราก็จะทำการ แกะกล่องออกมาแบบง่ายๆเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องดึงออกมา เพราะว่าปกติแล้ววิธีการแพ็คของแอดมินเกมหรือในทางเพจ IGamePCcom เนี่ยจะแพ็คหนานะครับ แล้วก็มี buffer พันเต็มเลย แล้วด้านในก็จะมีการกระแทกด้วยวันนี้เป็น trick เล็กๆ ให้เพื่อนได้ดูกันว่าวิธีการเอาเคสออกจากกล่องนะครับ ง่ายๆ แล้วก็เอาออกสบายๆเลยแค่ยกกล่องขึ้นมาก็สามารถเอาออกได้เลยนะ IGamePCcom ก็ฝาก trick เล็กๆในการแกะกล่องให้เพื่อนได้ดูกันวันนี้นะ EP หน้าจะมา test เกมอะไรมาเล่นเกมอะไรเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปลองติดตามกันนะ วันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่ EP หน้า